มิติใหม่บอลไทยนะฮะน่าดีใจที่ มันเป็นอย่างนี้เป็นยังไงก็คืออย่างที่รู้กันว่ามาดามแป้งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม แล้วก็ได้แชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับตอนแรกก็นึกว่า เอฟ เอ Thailand นะครับจะแบบให้มาดามแป้งเหมาไปเลยแล้วเอ็กโคโนที่จ้างมา จ้างมาหลายปีอยู่ทำงานต่อเนื่อง ทำไงอ่ะ รอบปลดเหรอไม่ใช่ครับมันมีรายการ AFF U23 ครับนะครับศึกชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชา เป็นเวทีที่จะเหมือนกับการสอบไล่ของ อ่าเอโคโนก็ว่าได้ มีนะครับมีน้องๆบางคนนะมาบอกว่าพี่ซันบาดอร์มันก็คือซันบาดอร์ไม่ใช่เอโคโนคนละคนละคนละแบบ ไปเหมารวมได้ไงก็เหมาอะครับก็จะเหมาก็กูจะเหมาอะทำไมอะกูเรียกเอโคโนไปเลยก็ซันบาดอร์มันคนของเอโคโนกูเรียกไปเลยวัดไปเลย มันทำตั้งแต่รุ่นสิบสอง สิบห้าคือเนี่ยนักบอลหลายคนเนี่ยต่อเนื่องกันมานะครับที่ซัลบาดอร์ทำแล้วก็ ติดมาหลายคนอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มันเกิดขึ้นทันทีในการที่กล้าส่งเด็กไปแบกอายุเล่น ใน ในภูมิภาคของเราเองอ่ะก็คืออาเซียนอ่ะ เราไม่ควรจะไปเอาพวกแบบ ไทยลีกพวกตัวท็อปๆของเราไปแข่งแล้วเราควรจะใช้เด็กที่กำลังจะขึ้นมาพวกนี้เพื่อที่จะได้มีชื่อใหม่ๆขึ้นมา พิสูจน์ตัวเองแล้วก็แจ้งเกิดไม่ได้มีแค่เจชนาทิพย์ธีรทร ธีรศิลป์อีกต่อไปอาจจะมีอนุศักดิ์ใจเพชรอย่างเงี้ยดาวรุ่งของการท่าเรือที่เคยอยู่กับสุโขทัยนะครับเป็นกองหลัง ธีรศักดิ์เผยพิมายอย่างเงี้ย คนเนี้ยค่าตัวหลักล้านนะการท่าเรือเหมือนกันนะครับไปซื้อตัวมาจากพราม นะครับสโมสรพรามยูไนเต็ดน่าจะยูไนเต็ดนะไม่น่าจะเป็นพราม เอฟ ซี น่าจะเป็นแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับอยู่ในลีกสามโซนกรุงเทพปริมณฑล เป็นสโมสรที่ปั้นเด็กอ่ะเป็นสร้างเด็กขายอ่ะเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายที่เขาว่าจะเป็นธีรศิลป์สอง สิทธาบุญล่าอย่างเงี้ย จากอัสสัมชัญยูไนเต็ดหลายคนที่ดูบอลทีมชาตินะครับอาจจะไม่คุ้นกับชื่อกับสโมสรจากลีกล่างพวกเนี้ยเนี่ยมันเป็นเด็กจากไทยลีกหนึ่งมีนิดหน่อยไทยลีกสองก็ก็มีมีบ้างแต่ไทยลีกสามเยอะเลยนะครับยันไปถึง ที เอ เลย ที เอ ก็คือลีกสมัครเล่นมีติดมาหนึ่งคนนะครับ คุณานนท์จรประดิษฐ์จากนนทบุรีซิตี้เนี่ยผมอยากผมชอบในการเอ่ยชื่อทีมมากเลยมันดูมีเสน่ห์ อย่าง เนี้ย ณัฐสิทธิ์ชูสายจากวัดโบสถ์ซิตี้ถ้าคุณเป็นคนวัดโบสถ์คุณก็จะภูมิใจผมอยู่สัตหีบถ้ามีเด็กจากสัตหีบติดไปก็แม่งก็ภูมิใจนะครับหรืออย่างเนี้ย พานุพงษ์วงพิลาจาก เอส ที เค เมืองนนท์ แต่คนนี้ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์นะ โอลักซอนเอทัมบ้าคนนี้ผมเคยมีประสบการณ์ สู้มาด้วยโดยตรงนะครับตอนนั้นโอลักซอน เรียนอยู่สวนกุหลาบแล้วก็ ทีมของเขาส่งแข่งที่ราชบุรีหนองโพครับนะครับตอนนั้นผมคุมพันท้ายอยู่สิบห้าโอลักซอนแม่งก็อยู่สิบห้าเหมือนกันแต่เป็นฝั่งสวนกุหลาบ แพ้ไปลูกเดียวได้ได้ได้ดวลกับมันได้เห็นได้ได้สั่งการเด็กให้ไปจัดการกับโอลักซอนซึ่งปัจจุบันโอลักซอนอยู่กับเชียงใหม่น่าจะเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดแต่ให้เชียงรายซิตี้ลีกสามยืมมานะฮะมีจากอุดรยูไนเต็ด อ๋อไม่ใช่พรามยูไนเต็ดพรามแบงคอกพรามแบงคอกก็ติดมาหลายหลายคนเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าเป็นนักบอลที่ซันบาดอร์ ใช้มาตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าคือโตมาพร้อมซันบาดอร์เลย ซันบาดอร์ของเอโคโน่ทำงานมานานมากนะครับราชประชาติดมาสี่คน จากลีกสองนะครับ ราชประชาก็ทีมสำรองของบางกอกกล๊าสอัสสัมชัญยูไนเต็ดนี่เยอะเลย สี่คนส่วนมากเป็นการรวมระหว่างราชประชากับอัสสัมชัญยูไนเต็ดซึ่งเป็นเด็กเก่าๆของซันบาดอร์ที่ซันบาดอร์ใช้มาแล้วก็มีหนึ่งเดียวนะครับ จากกรมพละถ้วยกอส่วนมากมันมาจากกรมพละถ้วยกอแหละแต่มันมีคนนึงอ่ะที่มันลงท้ายด้วยว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับทุวานนท์บุญมาเนี่ยมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ก็จะได้เป็นการวัดระดับด้วยว่า บอลกรมพละถ้วยกอพอไปเตะในระดับอาเซียนมันจะขนาดไหนแมตช์แรกนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เจอทีมชาติสิงคโปร์ สิงคโปร์ส่งประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาสนุกครับแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันครับวันที่สิบหกสวัสดีครับ